อ่าอ่า อ่า หึ โอ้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 ใครไปอ่ะใคร ใครไปลูก อาชีพไปแล้ว อ๋อปิดประตูเลยนะลูกนะ ปิดประตูไว้เลยเอ้ยเก่งมากเลย ระวังนะระวังเท้านะระวัง ระวังนะ อ่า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 พ่อ เก่งมากอืมพอแล้ว ฮะ ได้ย้อนแล้ว จ้า อะไรอะลูก ฮะ เฮ้ยอะไรอะ พลาสเตอร์ติดแผลของใคร ของใครลูกอ๋อของหนูเหรอ หายอ๋อออกแล้วออกออกแล้วแล้วยายเอาไปทิ้งขยะมันสกปรกเนาะทิ้งขยะนะคะ ทิ้งขยะเนาะ เราอย่าไปทิ้งขยะไม่ไม่ยายจะไปทิ้งขยะได้ไหม ได้ไหมยายไปเออหนูจะไปทิ้งขยะใช่ไหมอ่ะอ่ะทิ้งขยะนะลูกนะไป อ๋อไม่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 ต้องติดค่ะมันออกแล้วไปไปทิ้งขยะเลยไปใครทิ้งขยะเลยนะ ไปไปยายดูอยู่ยายดูอยู่ว่าทิ้งขยะตรงไหน ทิ้งขยะอยู่ตรงไหนนะ ทิ้งขยะอยู่ตรงไหนนะ อ่าทิ้งดูสิโอเค ทิ้งลูกทิ้งอ่ะทิ้งอึ๊บ เอาทิ้งอ่ะปัดมือด้วย เออปัดมือด้วยเด้ออ่าเอามาทีนี้มา โอเค กระเป๋าใคร กระเป๋าใครลูก ของของใครของพ่อบอก <laughs> เขิน ไหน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 โอ้พัดพัดถุงแขนย้ายไปเบิ้งไหนไหน ไหน ไหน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  ไหน ไหน ไหน
ไหนไหนไหน
ของพ่อ
เออเอินมา
เขิน เขิน
เอินพ้อยมาก็ได้
นั่นนั่นนั่น
สายตา
นั่นนั่น
สายตาดี
นั่น
พลอย ทำสายตากัน ทำสายตายังไงใส่ยายอ่ะ ใครพ่อ พ่อ
อืม
พ่อหลวงพ่อหลวงตาอาบน้ำให้
เดี๋ยวมามามาจูงมือเขาไปเบิ้งว่าพ่อนั่งอยู่หัน
อืม
กำลังใจมาแล้ว
อืม พ่อ
เรียก มาหอดอันแม่เพิ่นหลับก็เลยบ่ทันได้ขึ้นไป
กราบ สาธุไหวปูไหวปู ไหว้ปู่สาธุเร็ว สาธุแล้วลูก สาธุ สาธุไป สาธุ
แต่ว่าตาเบิ่งโทรทัศน์ ไหนพี่พลอยสาธุหรือยัง เอ้ยเอ้ยเบิ่งคักแขะ อืม อืมขอบคุณค่ะ คนสวยมาถึงบ้านแล้ว ว่าให้นอนเว้นดิเนี่ย
อื
หู
ม
หูจักว่าเฮาไล่สดพร้อมผู้เด้เวลาเฮาจับกล่องสีเหลียวเบิ่งกล้องแล้วกะ ขอดาวคนนี้คนว่า เมื่อวานนี่ให้แม่ว่าให้เฮ็ดอัน อยากถ่ายรูป อยากเป็นยูทูบเบอร์
ดี ผู้ใดน้องก้อย
พลอย เลยให้ถ่ายถ่ายได้อีนี่อ่ะ
เพิ่นไปตัดผมเป็นเป็นเป็นดับเบิล ไปตัดผมแม่ นั่งในหมอ
นางให้เฮ็ดอัน
ให้สร้าง
บอกบอกเขาว่าเอาผ้าไว้พร้อม <laughs> เก่งคักเฮ้ย นี่เพิ่งเต้า <laughs> คุณยายมือนิ้วบังกล้องเตะ